สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสองมีบทบาทในการกำหนดยุทธศาสตร์แนวทางและบูรณาการด้านนโยบายยุทธศาสตร์แผนและงบประมาณด้านยาเสพติดในพื้นที่ ประสานและสนับสนุนเทคนิควิชาการด้านยาเสพติดให้แก่หน่วยงานและองค์กรในพื้นที่รับผิดชอบร่วมดำเนินการตามกฎหมายและระเบียบเกี่ยวกับยาเสพติดและกฎหมายว่าด้วยมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่ที่รับผิดชอบรวมถึงติดตามประเมินผลและเฝ้าระวังสถานการณ์ปัญหายาเสพติดและสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน
ตราบใดที่ชุมชนเข้มแข็งนะครับปัญหายาเสพติดจะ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 หมดไป ก็คงจะเราคงจะทำงานในลักษณะร่วมกับชุมชนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ต้องการให้ชุมชนเนี่ย ช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับโดยภาครัฐเนี่ยเป็นส่วนสนับสนุนงานป้องกันเนี่ยกับเด็กและเยาวชนเนี่ยแล้วก็สร้างให้ชุมชนเข้มแข็งเนี่ยจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการทำงานนะครับงานปราบปรามงานบำบัดเนี่ยอาจจะเป็นปลายทางไปแล้วแต่ทั้งสองมาตรการเนี่ยเราก็คงต้องทำควบคู่กันไปนะครับเข้มข้นในเรื่องของ การร่วมงานกับทาง ภาคเอกชนนะฮะโดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ในส่วนของงานป้องกันหรืองาน ดูแลพื้นที่งานชุมชนเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของสระแก้วโมเดลนะครับที่เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลซึ่งเอามาจากทางภาคอีสานคือกาฬสินธุ์โมเดลที่ทำสำเร็จมาแล้วนะครับ
สระแก้วโมเดลเป็นการถอดแบบมาจากกาฬสินธุ์โมเดลที่มุ่งแก้ปัญหายาเสพติดในระยะยาวมีประเด็นเน้นหนัก หก เรื่อง คือ หนึ่ง การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับเด็กและเยาวชน สอง การพัฒนาระบบบำบัด การติดตาม ดูแลผู้ที่เข้ารับการบำบัด และให้ความช่วยเหลือด้านอาชีพ สาม ลดผลกระทบความเดือดร้อนต่อสังคมด้านอาชญากรรมที่มีต้นเหตุมาจากยาเสพติด สี่ เร่งรัดปราบปรามกลุ่มค้ายาเสพติดที่สำคัญในพื้นที่ที่เป็นแหล่งการค้า ห้า การมีส่วนร่วมของประชาชนและทุกภาคส่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และ หก การเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุน นอกจากนี้การขับเคลื่อนที่จะส่งผลได้ดีคือการขับเคลื่อนในรูปแบบที่มีครอบครัวเป็นฐานหลักและปลูกจิตสำนึกที่เยาวชน
ผู้ปกครองนะครับก็คงอาจจะต้อง ลงมาดูแลช่วยเหลือเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะฮะโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยเข้าถึงเด็กและเยาวชนค่อนข้างง่ายนะครับอาจจะทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยหลงผิดไปในทางนั้นได้นะครับ คงพื้นฐาน ทุกเรื่องนะฮะ ของเราเนี่ย น่าจะแก้ปัญหาจากครอบครัวเป็นหลักนะครับถ้าครอบครัวอุ่นครอบครัวดีปั๊บนะครับในปัญหาอื่นทั้งในเรื่องยาเสพติดเรื่อง เด็กวัยรุ่น ในเรื่องอื่นๆปัญหาของเด็กก็จะหมดไปนะครับก็อาจจะฝาก ในส่วนนี้ให้ให้ช่วยกันดูแลครับ
การแก้ไขปัญหายาเสพติดจะสำเร็จได้ ครอบครัวนั้นมีส่วนสำคัญ ที่จะช่วยกันสร้างเกราะคุ้มกันให้กับเยาวชน ไม่ให้มีช่องว่างให้ยาเสพติดแทรกเข้ามาในชีวิต ธนกิจวิรุณราชถ่ายภาพ วุฒินันท์จันมา ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน